อ่ะได้เคลียร์ข่าวลือนิดนึง เขาบอกว่าเรามัน ฉีกสัญญากับ ที่เก่า
สังกัดเก่า
อันนี้เรื่องจริงไหมหรือว่าเป็นการหมดหรือว่าเป็นการฉีก
ไม่ใช่ค่ะ หมดสัญญาปกติค่ะหมดสัญญาปกติในตามที่แบบตามที่เห็นไหมคะคือหมดสัญญาปกติไม่ได้มีการฉีกสัญญาอะไร
อ่า เพราะในกระแสโซเชียลมันตีความไปว่าเราอะฉีกสัญญาเพื่อที่เราอยากจะพลิกบทบาทอยากจะทิ้งภาพเดิมๆจริงเปล่า
ไม่นะไฟ หมดสัญญาตามปกติแล้วก็ไม่ได้มีการฉีกสัญญาอะไรค่ะเป็นเด็กดีมากนะอยู่ช่อง 7อะหนูเป็นเด็กดีมากนะ
เออ ที่ตัดสินใจที่ไม่ตอบเพราะอะไร
ฝ้ายอยู่กับช่องมาทั้งหมด8ปีค่ะก็รู้สึกว่า ถ้าฉีกสัญญาเนี่ยไม่มีแต่ถ้าถามว่าพลิกบทบาทอยากมีการแบบพลิกบทบาทไหมก็รู้สึกว่ามันเป็นการเริ่มต้นอะไรที่แบบ เราไม่เคยทำหรือได้ลองสิ่งใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตัดสินใจนานไหมเพราะว่า8 ปีมันก็นานนะสำหรับความผูกพัน
ค่อนข้างที่จะเป็น safe zone ใช่ไหมคะก็รู้สึกว่าหนึ่งเลยฝ้ายทำธุรกิจด้วยแล้วฝ้ายก็รู้สึกว่า ถ้ามันมีอะไรที่นอกเหนือจากงานแสดงถ้ารู้สึกว่าออกจาก safe zone ก็คือธุรกิจฝ้ายเป็นส่วนสำคัญ แล้วก็การที่ออกมาแล้วพอมีเรื่องนี้ก็เลยตัดสินใจที่ไม่ยากเท่าไหร่หลังจากที่เราได้อ่านบทของซีรีส์แล้วอ่านเนื้อเรื่องแล้วได้เห็นการปรับแก้แล้วแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือจริงๆแล้วก่อนที่จะแบบว่าไม่เสร็จผู้ใหญ่มีหรือได้มีการคุยหรือได้มีการเคลียร์อะไร
ที่แบบว่าเอ้ย ขอปรึกษาอีกทีนึงก่อนอะไรอย่างเงี้ยผู้ใหญ่
ก็คือหมดมันหมดปกติเลยอะค่ะไม่ได้เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ทางผู้ใหญ่ก็ยินดีด้วยถ้าฝ้ายออกไปแล้วฝ้ายเขารู้สึกว่าเฮ้ยฝ้ายไปแล้วฝ้ายรู้สึกได้ทำในสิ่งที่มีความสุขในสิ่งที่ชอบทางช่องก็คือ support ก็ยังบอกกันอยู่เลยว่าเฮ้ยถ้ามีโอกาสก็กลับมาเล่นได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือก็ถือว่าจบสัญญาด้วยดีค่ะ
ก็คือเป็นการยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหา
ไม่ได้มีปัญหาไม่มีเลยค่ะไม่มี
นานหรือยังพี่ ที่หมดสัญญาไป
สิ้นปีที่ผ่านมา
อ่า
สิ้นปีวันที่31ธันวา
อ่า
ก็คือตามรอบพอดีเลย
อ่าแล้ว
ยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหาหรือว่าเกิดเรื่องราวอะไรให้
ไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะไม่มีเพราะว่าฝ้ายก็ยังถ่ายของช่องถามว่าตอนนี้ยังถ่ายทุกอนูฤทัยอยู่นะคะของช่อง7แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ว่ามันหมดสัญญาก็คือก็ยัง ก็ตามนั้นที่หมดสัญญาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือเป็นการยืนยันว่าไม่ได้มีการฉีก
ไม่ได้มีการฉีกค่ะไม่ได้มีการฉีก
อย่างแบบแรกที่เราแบบว่าไม่ได้ต่อแล้วหรืออะไรเงี้ยมันมีรู้สึกว่าเคว้งไหมหรือว่า
ใจหายไหม
ใจหายเออ
ใจหาย รู้สึกใจหายเหมือนกันค่ะเหมือนช่อง7ก็เป็นบ้านของเราเนาะที่แบบที่เราอยู่มาตลอดอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันหนึ่งเหมือนแบบ เรียนมัธยมจบแล้วต้องเข้ามหาลัยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนแบบต้องไปอยู่หอต้องไปอยู่เองต้องอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีเคว้งเหมือนกันค่ะแล้วก็รู้สึกว่าแต่ว่าทาง Nine Star Studio ก็ถือว่าก็ดูแลฝ้ายดีแล้วก็ ทำให้ฝ้ายรู้สึกว่าไม่ได้เคว้งเท่าที่คิด ไม่ได้เคว้งเลยแล้วก็รู้สึกว่าฝ้ายรู้สึกว่ามันก็อุ่นใจเหมือนกันนะโชคดีที่ว่าอยู่ช่อง7ก็ มีผู้ใหญ่ที่คอยแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะคอยดูแลคอยแบบ
support
support ใช่พอมาอยู่ที่นี่ทางพี่วันทางพี่ไอซ์ก็คือก็ support ฝ้ายเหมือนกันก็
อันนี้ก็คือ
อันนี้คือเซ็น
ถือว่าอันนี้คือเป็นความโชคดีของฝ้ายด้วย
เลยเหรอครับไม่ได้อิสระ
เซ็นเป็นสัญญาหรือว่าเป็นนักแสดงอยากใช้คำว่านักแสดงอิสระหรือว่าสัญญาแล้ว
เซ็นสัญญา
อ๋อ
เซ็นค่ะเ
อันนี้เซ็นกี่ปีคะ
ซ็น5 ปีค่ะ
อะไรที่ทำให้เราตกลงกับ
ตัดสินใจที่จะเริ่มใหม่อีกหนึ่งเวอร์ชัน
ย้ายบ้านย้ายบ้าน
ย้ายบ้าน
มันเหมือนอย่างที่ฝ้ายบอกอะฝ้ายรู้สึกอุ่นใจถ้ามีบ้านแต่การออกมาถามว่ามันมีความสุขไหมมันมีความสุขแต่ว่ามันเป็นความสุขที่แบบเฮ้ยเราได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำด้วยก็เลยตัดสินใจไม่ยากที่จะเซ็น
เพราะคนส่วนมากเวลาที่จะไม่ต่ออะไรเงี้ยก็จะเลือกที่จะเป็นอิสระมากกว่า
แต่ทำไมเราถึง
แต่ฝ้ายอุ่นใจในการที่มีค่ายนะอย่างฝ้ายเซ็นกับช่องฝ้ายก็อุ่นใจ
อ่า
อ่า
พอย้ายมาทางนี้เราเซ็นก็ อุ่นใจเพราะว่ารู้สึกว่ามันก็มีคนที่คอยดูแลเราใช่ใช่คอยดูแลเราแล้วเขาไม่
คอยดูแลเรา
ได้ปล่อยให้ฝ้ายแบบ ต้องเจอกับปัญหาเลยตั้งแต่เริ่มที่รู้ว่าจะเล่นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าในการเซ็นไปเนี่ยพี่ตุ๊กกิ๊กก็มีการเห็นแล้วว่า1 ปีมีผลงาน
อะไรนะคะ
การการันตีก่อนจะเซ็นอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบ
ใช่ค่ะใช่เขาก็
เออ
ทางพี่ผู้จัดเองเขาก็สร้างความมั่นใจให้ฝ้ายด้วยแล้วก็ฝ้ายเห็นในการทำงานของเขาแล้วฝ้ายก็รู้สึกว่ารับรู้แล้วก็รู้สึกได้ถึงความใส่ใจ ไม่ใช่แค่กับฝ้ายนะคะกับเนื้อเรื่องที่จะให้แฟนๆได้ชมกัน
แต่อย่างนี้เราก็จะเล่นได้แค่ tie-in ถูกไหมคะหรือว่ามีการคุยกันว่าแบบ
หรือว่ายังสามารถรับงานได้ปกติ
ทางค่ายก็จะเป็นคนรับให้ค่ะ
อ่า
ค่ายจะเป็นคนรับให้
ทุ่มเงิน 8 หลัก
ก็คือทางค่ายดูแล
ใน
อะไรนะคะ
ทุ่มเงิน8 หลักในการคว้าตัว
ทุ่มเงิน8 หลัก
พี่ออกเขาแซวว่า
อ๋อ
แล้ว
โดนซื้อตัว
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
เอออ่ะ อ่ะเดี๋ยวพูดถึงอันนี้แล้วอีกหนึ่งก็คือมันเป็นการพลิก character
ค่ะ
ที่มันพลิกจากสิ่งที่คนติดตามว่าเราคือนางร้าย
นางร้าย
<laughs> นางร้ายกลายเป็น
เออ
นะ
เขาเรียกอะไร
ต้องเรียกว่าอะไรดี
เขาเรียกอะไรอ่ะ
เขาเรียกว่าอะไร
นายเอก
ได้
เอ๊ะ
นางเอก
ตัวหลัก
อ่ะ
หรือว่าอะไรอ่ะ
นางเอกอ่ะ
อีกเวอร์ชันอ่ะพูดถึงเวอร์ชันนี้ดีกว่าเวอร์ชันนี้มันแบบเห็นบอกว่ามันเข้ากับเรามากมันตรงกับ
ก็คือมาเล่นยูริแหละ
character เรามาก
ก็อย่างที่เคยสัมภาษณ์ไปเลยว่าเป็นคนชัดเจนกับความรู้สึกของตัวเองมากแล้วเรื่องนี้ก็มา support ในความชัดเจนในความรู้สึกของฝ้ายอีกทีนึง มันทำให้รู้สึกว่า ตรงกว่านี้มันไม่ได้แล้ว
มันต้องเป็นเรา
อะไรแบบนั้นค่ะแต่พออ่านแล้วก็เขาก็บอกว่า คือตอนแรกอะเขาพี่ผู้จัดก็คิดว่าเฮ้ย มันตรง character ฝ้ายมากอะไรเงี้ยพอได้ฝ้ายมาเขาก็บอกว่ามันใช่เลยอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกดีใจค่ะดีใจขอบคุณมากๆนะคะที่เลือกฝ้ายมาเล่น
การทำงานกับน้องเป็นไงบ้างเพราะน้องบอกว่าเขินเราเจอเรามันก็คือมีครั้งแรกมีเกรง
น้องเป็นคนขี้อ้อนมากเป็นคนขี้อ้อนมากแต่น้องก็น่ารักมากค่ะถือว่าเป็นเด็กที่ทำงานเก่งเลยทำให้แบบไม่ทำให้ใครเหนื่อยเลยในกองน้องก็ทำการบ้านหนักฝ้ายเองฝ้ายก็ทำการบ้านหนักเพราะ
มีชิดด้อมยังคะ
ของฝ้ายมารีบ
มีชื่อด้อม
ู
ด้อมคู่มีไหมคะ
ดอมพู
ไป
ตั้งให้หน่อยได้ไหมคะ
อ่า อันนี้ต้องไปอ้อนแฟนคลับนะคะ
ค่ะก็ สรุปสุดท้ายแล้วก็ happy ค่ะ happy ดีค่ะ
พอยิ่งป้ายเหมือนมันได้ลงแบบอย่างเงี้ยก็เลยคนบอกว่าเอ้ยมันเหมือนยิ่งเป็นการเปิดตัว
เออ
เออ
ในสถานะของเราที่เราเคยแจ้งไว้
จริงๆฝ้ายเปิดมานานมากแล้วนะแค่ฝ้ายใส่ evening brown แค่นั้นเอง
อ่า
แต่ตอนนี้คือโอเคแหละหน้าที่ตรงที่เป็นนางงามคือมันเสร็จสิ้นไปแล้วก็ใส่กางเกงได้แต่คือฝ้ายชัดเจนกับความรู้สึกมาตลอด เลยไม่ได้ปิดความรู้สึกตัวเองเลย เปิดจนแบบผู้จัดบอกว่าปิดไปบ้างก็ดีนะ
อ่า
ฝ้ายกลัวไหมว่าถ้าเล่นเรื่องนี้ไปแล้วแล้วแบบมันมีคู่แล้วมันจิ้นไปเลยมันจะ ติด
คนจะอิน
เออ
ไม่ได้กลัวค่ะถ้าคนอินก็ถือว่าประสบความสำเร็จในด้านการแสดง แต่ถ้าคนจิ้นกันแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจิ้นกันโดยที่แบบ มากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ฝ้ายก็รู้สึกว่าขอบคุณนะคะขอบคุณที่มองเห็นความน่ารักไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องน่ากลัวหรือเรื่องอะไรเลย
แล้วมีตัวจริงหรือยังอะ
จริง
จริง
จริงเหรอเพราะว่าดอกไม้ได้ทุกเทศกาลเลยนะ
ดอกไม้ฝ้ายมาทุกวันที่ร้านอมอ อุ้ยฝากร้านด้วยนะคะ
มาเลย
เออ
มาจากแฟนๆค่ะเขาเพราะเขารู้ว่าวันนี้แบบวันสำคัญวันนี้เป็นวันที่แบบเขาจะมีวันฝ้ายเดย์
อ่า
เขาก็เลยจะแบบส่งดอกไม้ให้ส่งช็อกโกแลตให้ส่งอะไรอย่างเงี้ย
เพราะช่อดอกไม้บางหน้ากันบางทีก็ไม่เห็นว่าแบบเออใครบ้างอะไรบ้างส่งมา มันจะมีช่อแต่เป็นพิเศษไหมล่ะ
มันไม่มีสิถ้าช่อไหนที่เป็นช่อที่เป็นแบบว่าใหญ่ๆก็คือให้รู้เลยว่ามาจาก แฟนๆ
อ่า
แล้วอย่างตัวฝ้ายเองมีรู้สึกกับใครเป็นพิเศษไหมคะแบบบางทีเขาอาจจะไม่เข้าหาเราแต่เราอะชอบเขาอะไรอย่างเงี้ย
ความรู้สึกกับบางทีเจออุ้ยคนนี้ถูกใจแต่ว่า
ยังไม่มี
ไม่ได้สานต่อ
ยังไม่มีค่ะยังไม่มี
จริงหรือเปล่า
จริง
ที่รู้มามันไม่ใช่แบบนี้นะ
เฮ้ย
<laughs> ยังไงอ่ะดูมีพิรุธนะ
<laughs>
ไม่มีพิรุธเลยไม่มีค่ะไม่มี
เสียงแข็งมาก
ไม่มีจริงๆมันปีใหม่แล้วมันก็ต้องแบบ
อ่าอ่า
มันต้อง reset ตัวเองใหม่อะไรที่แบบผ่านไปพ้นไปกับปีเก่าก็
เป็นนิว
เป็น new ฝ้ายแล้วแต่ถามว่ามีไหมไม่มีค่ะไม่มีตอนนี้ฝ้ายก็ยังแบบคือจริงๆฝ้ายทำร้านทำผมก็ยุ่งมากแล้วแล้วก็มาซีรีส์แล้วก็ไหนละครอีกฝ้ายไม่มีเวลาให้ใคร
อ่า พอนิวฝ้ายอีกเรื่องหนึ่งคือหลายคนสงสัยว่าหนูไปเปลี่ยนชื่อตอนไหนเปลี่ยนชื่ออย่างไร
นานแล
ทำไมถึงเปลี่ยน้
ว เอาจริงๆว่านานแล้วทุกคนไม่รู้เลยค่ะแต่แค่แบบเหมือนแฟนๆยังติดภาพว่าเป็นฝ้ายสุภาพรก็เลยแบบ
เออ เออ
แต่ฝ้ายเปลี่ยนตั้งแต่2 ปีที่แล้วแล้วนะคะ
เหตุผลทำไมถึงเปลี่ยนเพราะว่าเป็นแก่เคล็ดหรือว่าความเชื่อหรือว่าอะไร
แล้วก็เลยถือว่า
หรือว่าปัง
หรือเปล่า
เอาจริงๆไปกับน้องค่ะ แล้วก็เลยแบบเปลี่ยนซะหน่อย
อ่ะแค่
อ่ะ
<laughs> แค่นั้นเลยไม่มีอะไร
นี้เลย
อยากเปลี่ยน
ชื่อเพราะ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตั้งเองเหรอคะหรือว่าอะไรหรือว่ามีใครตั้งให้หรือว่าอะไร
เหมือนไปกับน้องน้องเขาไปที่วัดอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วฝ้ายก็แบบฝ้ายเป็นคริสแต่ไปเป็นเพื่อนน้อง
อ่า
แล้วเขาก็ทักขึ้นมาแล้วฝ้ายก็เอ้ยชื่อเพราะแต่มันไม่ได้มี meaning ว่าเอ้ยต้องเป็นใครทักต้องอะไรไม่มีรู้สึกว่าเฮ้ยชื่อนี้เพราะเปลี่ยนเลยอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วชีวิตมันดีชีวิตมันดีขึ้นไหม หลังจากที่เปลี่ยนมาชีวิตมันปังขึ้น
มัน
เราไปดูไหมว่ามันเสริมอะไรเราบ้างเสริมธุรกิจเสริม
ไหม
เอาจริงๆทั้งชื่อเก่าและชื่อใหม่คือดีมาตลอด
อะไรอย่างเงี้ย
แค่อยาก
เชื่อของผลของการกระทำมาก
อ่า
แค่อยากเปลี่ยนเฉย
ๆใช่เนี่ยมีแต่คนถามไปแบบเนี้ยเป็นเพราะอะไรเปลี่ยนแล้วปังขึ้นไหมล่ะ
แล้วอยากให้เขาเรียกชื่อเก่า
คือเปลี่ยนเฉยๆอะไรนะคะ
เพราะว่าบางทีคนยังแบบสับสนชื่ออะไรอย่างเงี้ยชื่อเก่ายังเรียกได้ไหมหรือว่าชื่อใหม่ก็ยังเรียกได้
อยากให้เรียกชื่อเก่า
ได้หมดเลยค่ะส่วนใหญ่คนจะเรียกว่าฝ้ายมาริสอนไม่ค่อยเรียกชื่อจริงกันเท่าไหร่เพราะว่านามสกุลฝ้ายน่าจะจำง่ายมากกว่าชื่อค่ะ
เออ เออ อ่าคุณมารีเนาะ
ๆก็คือเรียกอะไรก็ได้
อ่ะ
ใช่
<laughs> โอเค
น่ารักค่ะ
โอเคอ่ะอินเสิร์ตลูก
บางทีง่ายเกินไปนะง่ายๆเป็นคนสบาย